มากันแล้วมากันแล้วคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห แฟนคลับขอเสียงกรี๊ดกันสักนิดนึงค่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ เรื่องนี้ขนกันมากว่าครึ่งของวงการบันเทิงเลยทีเดียวเชียว เราจะมาสัมภาษณ์สักเล็กน้อยขอเป็นนักแสดงแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มกันจากฝั่งนี้เลย โอ้ มีกล้องด้วยอยากให้ถ่ายรูปให้ดูจังเลย
จอห์นนี่ฮาวครับ
รับบท
ครับเป็นชาครับ มิติรักผ่านเลนครับตอนหมอกสีจางกับน้ำค้างสีชมพูครับ
ตามนับวันนะ คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วใต้ฝุ่นใต้ฝุ่น KPN แฟนคลับใต้ฝุ่นขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเสียงมันจะเงียบสนิทครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมากันฮะ
ใต้ฝุ่นรับบทอะไร
รับบทเป็นศิลปินครับผมในจังหวัดน่านครับผม เรื่องมิติรักผ่านเลนส์ครับผมตอนรักเธอเสมอดาวครับผม
ครับผมบอกชื่อก่อนเลยนะฮะครับผมการครับการ KPN ครับผมมาพี่ไต้ฝุ่นครับ ใช่ครับ
รับบทอะไรในเรื่องอะไรในตอน
การรับบทเป็นพอสครับผมในเรื่องมิติรักผ่านเลนส์เนี่ยครับตอนรุ้งสีเทา
นี้เขาบอกว่าเป็นชายรักชาย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชม คนนี้คุณหน้าคุณตาดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นพิธีกรของรายการ PPE News ด้วย
สวัสดีครับผมครับผมเบสครับ ครับ จากตอนความรักจากระดับน้ำทะเลฮะครับ
สำหรับสองคนนี้เคยไปเข้ากองกันมาแล้ว
ดีครับ สวัสดีครับ ผมน็อตอัครนัทครับ
สวัสดีค่ะ Belle Kemisara ค่ะ
รับบทเป็นอะไร มีดอกไม้
ค่ะ ก็รับบทเป็นสาวนะคะในเรื่องสองเราบนผิวโลกค่ะ
ครับผมก็นี่คือ prop ของเรื่องของเรานะครับผมถ่ายทำที่โคราช หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าของขึ้นชื่อของโคราชก็คือดอกไม้ปลอมและกล้องส่องทางไกลครับผม เป็นจุดในเรื่องครับเป็นจุดหนึ่งในเรื่อง
สำหรับเรื่องต่อไปมาแล้วค่ะ สาวอวบสาวอวบแต่ว่าน่ารักนะ